หนึ่งในเนี้ย ที่จะที่ต่อไปจะลงไปซ้อมบอลกับพี่โจ้เนี่ยอยากจะเห็นหนึ่งในเนี้ยมีสักคนหนึ่ง หรือสองคน นะครับมีโอกาสได้ไปติดสโมสร มีโอกาสได้ไป ติดทีมชาติ หลายอย่างสำคัญที่สุดคือ ที่โค้ชโจ้บอกว่าพวกเราต้องมีความ อุดรเพชรเมือง สารคามไม่ใช่ เอาเรื่องต่อบ้านต่อบ้าน อ่าตบมือยโสธรแล้วโอเค ไปเอาหน้าท้องที่กับพี่แม่นี่เลยพี่แม่
ภาพกันก่อนขอภาพกันก่อน อย่างที่บอกพวกเรานะฮะ ในศาสตร์ของฟุตบอลนะมันมีหลายอย่าง นะครับแล้ววันนี้เราก็
เอาละคุยกันแล้วเฮ้ย ถ้าน้ำไม่ดี น้ำไม่ดี
ที่คนที่ยืนตรงนี้สลับไป
เท้าที่ยิงนะฮะการจังหวะบอลที่ดี นะเราจะยิงไปตรงไหนเออ เอาบอลมายืนตรงนี้จัดยืนยืนเตะตรงนี้เลย โอเคเอาบอลมาลูกมา ยืนตรงตรงนี้เลย นะครับถ้าในเขตโทษ ในระยะแอเรียตรงนี้เนี่ย นะถ้าไม่ใช่ด้านข้าง สมมุติว่าโอเคโค้ชมีบอล โอเค โค้ชได้บอลอยู่ในระยะประมาณนี้ถ้ามันอยู่ด้านข้าง อย่างเงี้ย ถ้ามันจวนตัวจริงๆยิงหลังเท้าได้ นะฮะยิงหลังเท้าได้ เพราะอะไรเพราะมุมมันแคบแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่มันอยู่ในแอเรียที่ เป็นแอเรียที่มัน เห็นมุมกว้างหรือหลุดเข้ามาในเขตโทษถ้าไม่ใช่ระยะไกล อย่างพวกที่ยิงไกลๆไง อันเนี้ย มันยิงหลังเท้าได้ ด้วยความ แรง เพราะว่ามันไกล หรือแม้กระทั่งนอกเขตโทษอย่างนี้ เขาปั่นยังได้เลย นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ ถ้าได้บอลหลุดเข้ามาในระยะที่เป็นแอเรียแบบนี้ ฟังไว้เลย ยิงหลังเท้าผู้รักษาประตูไม่กลัว นะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปผู้รักษาประตูไม่กลัว แต่ถ้าเป็นการยิง ยิงอะไร ยิงมุม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้รักษาประตูกลัวลูกแบบนี้ ทำไมโค้ชจึงบอกว่าถ้าอยู่ในระยะนี้ยิงมั่วๆ แบบนี้หลังเท้าแบบนี้ โอเคมันอาจจะมีหนูอาจจะเคยเห็นใครที่ยิงเข้า แต่เชื่อโค้ชไหมว่า ยิงหลังเท้าในระยะนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สู้ยิงเข้ามุมไม่ได้ เข้าใจไหมฮะ สู้ยิงเลือกมุมไม่ได้ เพราะว่าการยิงหลังเท้ามันไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเลยมันแค่เอาสะใจ เข้าใจไหมฮะ ใครที่ไปดูโค้ชโจ้ยิงประตู ร้อยลูก ลูกยิงหลังเท้า ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นจะเป็นลูกยิงเล่นทางเท่านั้นเลย ถ้าอยู่ในแอเรียที่มันเข้ามาในเขตโทษแล้วเนี่ย นะครับอันตรายที่สุดคือลูกยิงเล่นทาง เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นลูกยิงเล่นทางจับแล้วปั่นจับแล้วแปรผู้รักษาประตูเราจะต้องสังเกตเดี๋ยวผู้รักษาเข้าประตูเข้ามาแล้วเราต้องสังเกตว่าเขายืนตรงไหนทำไมโค้ชจึงต้องการให้ยิงไปตรงนี้ เพื่อให้เราเห็นความแม่นยำก่อน นะต่อไปมีผู้รักษาประตูเข้ามามันก็อีกแบบหนึ่ง นะส่วนใหญ่ถ้าบอล cut back กลับมานี่สมมุติว่า เอาใครที่เป็นกองสมมติว่าบอลอยู่นี่พี่บาสมาเป็นกองหน้า พี่บาสได้บอลอยู่ตรงนี้ จับบอลอยู่ตรงนี้กำลังจะยิงประตู นะฮะ ผู้รักษาประตูร้อยทั้งร้อย เขาจะยืน แบบไหนฮะ ยืนปิดมุม มุมที่มัน ใกล้ตัวเขา ถ้าพี่บาสยิงเข้ามาตรงนี้ โอกาสที่ประตูจะรับได้ มีกี่เปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป นะแต่ถ้าตรงนู้นล่ะ ตรงนู้นล่ะโอกาสที่ได้ประตู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เขาจะเปิดตรงไหนไว้ เพราะฉะนั้นเลือกเอาแต่ถ้าโอเคเขาเห็นว่ามีประตูมาแล้วปั๊บจับได้ปั้งประตูมาไม่ทันยิงได้เลย อันนี้คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในสนามแน่นอนถ้าพวกเราไปเล่น นะอันนี้ฝากไว้เลย นะลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนตัวเองคนที่ว่าคนที่แบบโอ้ยิง เอาสะใจยิงสะใจกูยิงแรงไม่มีนะ คุณไปดูเลยนักข่าวที่เขาบอกว่าโอ้โห นักเตะคนนี้ยิงข้ามคานไป ทั่วโลกเลยยิงโคตรแรงแต่มันอะไรฮะมันไม่ได้ประตู นักข่าวเขาไม่ชมเขาชมใคร เขาชมคนที่ยิงเข้าประตู นะลองดูแก้ไขเอานะจับเราเล่นทาง นะจับเราเล่นทางหรือจะยิงแล้วลิงยิงจังหวะเดียวอะไรก็ได้ นะแก้ไขเอามา มุ่ง ชี้ไปที่เป้าชี้ไปที่เป้าเอ๊บ
บัตรตีไหน
อย่าเข้าแบบนี้เข้าแบบนี้ผิด
ตีกันเลย
ผิดเดี๋ยว เข้าแบบนี้ดูนะพอเข้าปั๊บ ปุ้งอย่างนี้อย่าแบบนี้ แบบนี้ผิดนะแบบนี้โอกาสถึงสูงมาก นะลองทำดู เลือกเอ๊บ
น้องๆกลุ่มโค้ชตู่ที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้มารวมกันบริเวณหน้าเต็นท์ประลัมพิธีตอนนี้ด้วยนะครับ น้องๆนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ทุกคนเลยนะครับ รวมทั้งนะฮะอาจารย์ที่พามาด้วยก็ได้นะครับ ด้วยร่วมกันเลยนะครับ ด้านหน้าเต็นท์ประลัมพิธีเลือกสีนะครับผมอ่ะมาเลยลูกมาเลยเร็วเข้าสนามไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากทาง
บกโจ้ แล้วก็ทีมงานนะครับหน่วยงานทุกหน่วยงานราชการนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับผมในนามสจเขตอำเภอสังคม ก็ขอขอบคุณท่านทั้งสองท่านนะครับที่มีกิจกรรมคลินิกฟุตบอล ให้ลูกๆหลานๆ พี่น้องชาวอำเภอสังคมเรานะครับแต่ก่อนไม่เคยมีนะครับท่าน
ที่มันเป็นศาสตร์ของฟุตบอลที่เราจะต้องเอาไปใช้ในอนาคตนะครับเวลา อาจจะไม่เยอะมากในสองชั่วโมงนะครับโค้ชตู่ก็ได้บอกผมว่าให้ สอนในสิ่งที่มันได้ประโยชน์ที่สุดกระชับที่สุด นะครับในส่วนที่สอนไปโดยเฉพาะเด็กโต นะครับที่เราจะต้องเรียนรู้ต่อไปสำหรับเด็กเล็กในเรื่องของความสนุกสนานด้วยและก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับเด็กโตที่พี่โจสอนไปหรือว่าพี่ตู่สอนไป ก็ให้เอาไปใช้ นะครับผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นในสนามแน่นอนเพราะว่าที่เราเอามาสอนที่โค้ชเอามาสอนไม่ได้สอนตาม ตำราหนังสือซะทั้งหมด แต่สอนตามประสบการณ์ที่พี่ตู่และก็พี่โจ ได้เจอมาในสนามไม่ว่าจะเป็นทั้ง ในสโมสรหรือในทีมชาติ นะครับนะให้เอาไปพัฒนาตัวเองต่อไป ในทิศใน ทักษะที่บอกที่แนะนำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับฟุตบอลใครอาจจะบอกว่ามันตรงนี้มันถูกตรงนี้มันผิด มันก็พูดได้ นะครับแต่จริงๆแล้ว โอกาสที่มันถูกหรือผิดมันมีนัยยะของมันอยู่นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้ในสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิดเท่านั้นเอง นะครับบางคนลงไปในสนาม นะฮะอยากทำให้ได้อย่างนี้ แต่ทำไม่ได้ มันเกิดขึ้นจริงแต่ถ้าเราคิดว่าโอเคตรงนี้เราทำแล้วมันถูกเราทำได้เราก็จะร้องว่าอ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่โค้ชสอนมานะครับ แต่เราลงไปในสนามแล้วทำผิด แล้วเราก็ยังมีปัญหาคาใจอยู่ว่า เอ๊ะทำไมมันถึงผิดนะครับ เพราะว่าคุณไม่มีการพัฒนานะครับ เพราะฉะนั้นโอเคมาซ้อมฟุตบอลในแต่ละวันนะครับ สนุกสนานได้นะครับ มันมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าให้มันได้ประโยชน์ด้วยนะไอสิ่งที่
เล่นเก่งกว่าผมเยอะนะครับเล่นเก่งกว่าผมเยอะระดับไปเจลีกหรือไปเล่นระดับทีมชาติได้เลยแม้กระทั่งน้องๆตอนนี้มีพื้นฐานที่ดีแล้ว อยู่ที่เขาจะมีโอกาสหรือจะต่อยอดได้แค่ไหนฉะนั้นสำคัญที่สุดคือวินัยอยากให้มุ่งมั่นกับมันนะครับและขยันฝึกซ้อมแล้วมองไปถึงเป้าหมายของเราให้ได้นะครับเหมือนที่บอกมีโค้ชโจ้บอกเลยทุกคนมีเป้าหมายของมันแต่พยายามฝันให้ไกลและพยายามอย่าทำตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับต้องเรียนรู้ให้มากที่สุดฟุตบอลวันนี้อาจจะเก่งพรุ่งนี้อาจจะไปเจอคนที่เก่งกว่ามันจะต้องมุ่งมั่นกับมันให้ได้ที่สุดมากที่สุดนะครับก็ฝากเรื่องวินัยแม้กระทั่งทั้งในและนอกสนามด้วยนะครับสำคัญที่สุดนักฟุตบอลที่ที่เข้าไปได้ระดับสูงๆเนี่ยบอกเลยว่าวินัยมาเป็นอันดับหนึ่งครับผมขอบคุณมากครับผม